อย่าเพิ่งรีบเปิดตัวนะ สาวๆทำใจไม่ได้ สาวๆค่อนทั้งประเทศสั่นกับทำใจไม่ได้ เพราะดาราหนุ่มคนนี้จะอยู่ในโลกโหมดที่อินเฟิร์ม หลังจากทราบกันว่าแดนนี่ ดาริเอลนั้นเบสซิ่งนั้นที่ถูกจับตาเรื่องความรักครั้งใหม่ตลอดโดยตลอดมาอย่างล่าสุดเมื่อในอินสตาแกรมของส่วนตัวของหนุ่มแดนนี่นั้น เมื่อ สิบสาม ก็พบว่าได้โพสต์ภาพที่อาหารแห่งหนึ่งที่แฟนๆแห่หนุ่มซุ่มเงาในแก้ว และพร้อมกับแคปชั่นในเอ็นเฟมคิด งานนี้แฟนๆคลับต่างคอมเมนต์กันสนั่นทั้งบอกอีกว่าอย่าเพิ่งรีบเปิดตัวนะคะ ทำใจไม่ได้ชอบคอมเมนต์ที่อยากมากๆแม่ให้กำลังใจไม่ได้ตัวจริงๆนะคะ เจอแล้วนะคะสวยมากๆ เห็นรูปแล้วมากแบบตะโกน และหนูก็เห็นเงาและสะท้อนจากไวท์แดง ไวท์แดงสีดำนักไหมคะ แค่ดูจากเงาก็ดูสวยมากแล้ว แต่อกหักนะคะเป็นต้น